เขาส่งให้เราลงมาเป็นนักร้องเนี่ย บุญแค่ไหนแล้ว เกิดอยู่บนท้องไร่ท้องนาเกิดจากบ้านนอกก็ไม่ได้หล่อไม่ได้เสียงดีแต่มาร้องเพลงดีแล้วดังแล้วมีเคย แล้วดังแล้วมีเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก สิ่งที่เราตกต่ำแย่ลงเพราะว่าเราไม่ได้รักษามัน ถ้าเรากลับไปรักษามันอีกทีหนึ่งจะกลับมาได้อีกนะ
กับคุณพี่พีสะเดิดของเรานะคะ คุณพี่คะทราบว่าในอดีตที่ผ่านมาพี่ก็แบบลูกผู้ชายคนหนึ่งที่แบบ
ครับ
ก็ไม่เบานะคะสำเลเทเมาเรื่องนี้จริงไหมคะ
ก็จริงครับอาจารย์
หรอคะพี่เมาขนาดไหนพี่เล่าได้ไหมคะ
เมาเสียการเสียงานเมาไม่กลับบ้านเมาแบบ เหล้าอยู่ตั้งอยู่บนหัวอะไรเงี้ยครับอาจารย์ต้องตื่นมาถอน
หรอ
<laughs> ครับ
หรอคะ ไม่ใช่แค่เหล้านะคะดิ้นทราบว่าก็มีอย่างอื่นด้วย
ครับอาจารย์ตามภาษาวัยรุ่นในยุคหนึ่งแล้วก็อยู่ใน
คือ ค่ะ
สังคมอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่อาจจะชักชวนกันไปในทางนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็ไหลไปตามกระแสตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนคุยกับแขกรับเชิญทีไรนะคะนี่ก็จะชอบถามนู่นถามนี่ <laughs> คุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้ก็เลยพลอยรู้ไปเลยแต่เดียนคิดว่ารู้มากดีกว่าไม่รู้แล้วให้เด็กไปลองเองนะคะเดียนคิดอย่างนี้ค่ะคุณพี่คะตอนพี่เป็นวัยรุ่นพี่ไปคล้องแวะได้ไงอย่าบอกว่าโทษเพื่อนนะคะ
ครับ ครับอาจารย์ ก็เป็นเหมือนเราไปเที่ยวด้วยกันมันก็เริ่มจาก สุรา ยานารีบุหรี่มันก็เป็น step ของมันไปครับอาจารย์เหตุการณ์มันพาไปอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็ความเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีอยากรู้อยากลองอยากเห็นอยากสนุกอยากเที่ยวอยากอะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดาของวัยรุ่นอยู่แล้วครับอาจารย์
หรอ ค่ะตอนช่วงที่พี่เป็นวัยรุ่นน่ะพี่ขอโทษนะคะกินเหล้าทุกวันเลยเหรอคะ
ก็เกือบทุกวันครับ
อุ้ยข้าวปลาไม่กินเลยเหรอ
เกือบทุกวัน กินแล้วก็ออกหมดนะครับอาจารย์
ว้ายตายแล้ว
กินน้อยครับไม่ต้องกินเยอะ
ขอโทษพูดไม่ได้หยาบไม่ได้หยาบคายนะคะ
กินเหล้าเยอะดีกว่า ครับ
เมาเสร็จแล้วก็เมาเผื่อหมาด้วยเหรอคะ
ก็ พูดอย่างนั้นก็ได้ครับอาจารย์ ไม่ลืมหูลืมตา
พี่อะกินเยอะเกินไปอะสิใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
โอ้โหเรียกว่าถ้าวันไหนไม่กินออกจากบ้านไม่ได้เลยจะไม่มีเรื่องไม่มีแรงไหมคะถึงขนาดนั้นไหมคะ
ก็ไม่ได้กินที่บ้านก็ไปกินนอกบ้านครับ
อ๋อไปกินนอกบ้าน
ครับ
แล้วถ้ากินในบ้านพ่อแม่ว่าเหรอ
ก็กินในบ้านก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกครับ
เหรอคะหนักสุดเลยได้ข่าวว่ามีเหล้าอยู่บนหัวเตียงเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับอาจารย์
โอ้โหอย่างนั้นเรียกว่าพิษสุราเรื้อรังไหมคะพี่
ไม่ได้กินแล้วมันสั่นนะครับ
เหรอ
ครับต้องกินต้องถอน
โอ้นั่นแหละค่ะติดแล้วล่ะค่ะ
ที่เขาบอกว่าถ้าตื่นมาต้องถอน อะไรประมาณนั้นแหละครับอาจารย์
ฟังแล้วนะคะกินไปกินมากินซะจนแบบไม่กินก็อยู่ไม่ได้มือไม้สั่นทำอะไรไม่ได้เลยได้ข่าวว่าคุณพี่พีสะเดิดต้องถูกนำเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอคะ
เข้าโรงพยาบาลบ่อยเพราะว่า พอดื่มแล้วมันก็เกิดกระเพาะนอนโรงพยาบาลทีก็อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ หายแล้วก็กลับมากินต่ออะไรเงี้ยครับ
โอ้มันไม่จดไม่จำเลยเหรอคะสมองน่ะ
ก็ ส่วนมากมันก็จะไม่ถูกบันทึกไว้ <laughs> จริงๆคนดื่มเหล้าปกติก็เยอะแยะมากมายก็ผมก็ไม่ได้พาดพิงถึงใครที่ดื่มนะครับแต่ชีวิตผมก็เลือกแล้วที่จะ
ค่ะ
ที่จะหยุดมันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เสียการเสียงานครับอาจารย์
อืม ก็นั่นน่ะสิคะ
ครับ
เราทราบว่าวันนี้คุณพี่พีสะเดิดไม่มีสิ่งเหล่านั้นแล้วแต่ในช่วงวันนั้นนะเราอยากนำมันกลับมาศึกษาเดียนไม่ได้กำลังมาประจานให้คุณพี่พีสะเดิดดูเสียหายกับสังคม
ครับผม ครับ ครับ ครับอาจารย์
แต่เดียนว่าสิ่งที่พี่เดินผ่านมาแล้วพี่ก้าวพ้นมาได้
ครับ
อยู่บนปากเหวก็ยังมีคนจำนวนมากอยากโดดลงเหวหรือบางคนก็ยังเพลินอยู่ในเหว
ครับ ใช่ครับ
เดียนอยากให้คุณพี่พีสะเดิดทำกุศลเดียนอยากบอกว่ามหากุศลอันยิ่งใหญ่พี่ก็ทำบุญมาเยอะแยะ
อืม ครับ
พี่ก็ต้องทำบุญค่ะบอกอีพวกขี้เหล้าเมายาให้มันเลิกอะค่ะคุณพี่ต้องบอกสิคะว่าตอนนั้นทำไมคุณพี่ยังหลงไหลกับมันเพราะอะไรคะ
ครับ จริงๆครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ดื่มนะฮะจริงๆแล้ว แต่ให้ถ้าดื่มแล้วต้องมีสติผมดื่มมากผมคุมตัวเองไม่อยู่ผมก็เลือกที่จะ หยุดดีกว่าแล้วก็ยิ่งมาศึกษาธรรมด้วยเราเห็นข้ออรรถข้อธรรมแล้ว
เออ
มันควรประพฤติปฏิบัติตามแล้วมันดีขึ้นมันก็น่าจะ
ค่ะ
ปฏิบัติอันนี้ผมก็เลยเลือกทางนี้
ค่ะ
ก็ถ้าไม่ดื่มได้ก็ดีครับแต่ถ้าดื่มแล้วก็ต้องมีสติ
ค่ะคุณพี่คะเสียงานเสียการไหมคะตอนนั้นน่ะ
ครับผม ก็เยอะครับอาจารย์
เหรอคะเขาเลิกจ้างกันเลยเขาไม่มองหน้ากันเลยใช่ไหมคะ
ก็เขาอาจจะ เขาเรียกอะไรพอมันดื่มเนี่ยมันก็มีผลทำให้งานมันหดหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
ในช่วงที่ดื่มในช่วงที่เที่ยว งานมันก็หดหายไปชีวิตที่มันย่ำแย่มันก็ทำให้ทุกๆอย่างมันแย่ลงนะครับอาจารย์
อืมไม่เป็นมงเขาเรียกอะไรไม่เป็นมงคลชีวิต
โดยอะไรก็ไม่รู้ใช่ ใช่ครับก็อาจจะมีผลแล้วก็เวลาเอาเข้าจริงทางวิทยาศาสตร์ก็เลยก็คือดื่มแล้วไม่มีแรงร้องเพลง
เหรอคะ
งานมันก็ออกมาไม่ดีแฟนเพลงก็ไม่สนุกไม่มีความสุข
โอ้ย อืม คุณพี่คะมีปัญหาครอบครัวไหมคะ
ครับ ทุกอย่างแย่หมดเลยครับอาจารย์
เรียนได้ข่าวว่าบ้านช่องห้องหับจะถูกยึดตอนนั้นคุณพี่พีสะเดิดเดียนแทบจะแบบหายสับสูญไปเลยไม่มีใครก็มองหน้ามองตากันเลยจริงไหมคะ
ครับ ครับ ก็เช่าห้องอยู่ในกรุงเทพครับเช่าห้องอยู่ครับอาจารย์ส่วนบ้านเนี่ยมีอยู่ต่างจังหวัด
ฮะ
ก็ ยึดถูกยึดไปบ้าง
เอาไม่ส่งเขาเหรอคะหรือไงคะ
แล้วก็ จริงๆบ้านมันก็มีของมันอยู่แล้วแต่มันพอมันอยู่ในช่วงระยะเวลานั้นมันก็เกิดเหตุการณ์เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แต่ถ้าจะอธิบายมันอาจจะยาวไปครับอาจารย์
ไม่เป็นไรพี่
เกิดเหตุการณ์เยอะแยะมากมายที่ทำให้บ้านต้องถูกยึด
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ ที่หลายที่มันไม่ได้เป็นของเราแล้วอะไรเงี้ยครับครับอาจารย์
อ๋อคุณพี่พีสะเดิดค่ะเดียนก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านชีวิตลำบากลำบนมาเดียนจะจำค่ะวันที่เดียนลำบากที่สุดเดียนจำได้
ครับ ใช่ครับ ครับ
คุณพี่พีสะเดิดค่ะของพี่วันที่พี่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตมันจนขนาดไหนพี่จำได้ไหมคะ
ก็มี0 บาทแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับ
พี่คะมีเงินศูนย์คือ0 บาทกระเป๋าตังค์พี่ไม่มีแล้วขอข้าวขอปลาใครกินคะ
ใช่ครับ เชื่อไหมว่าผมหุ้นส่วนกับ เพื่อนคนหนึ่งที่ผมก็เหมือนขอข้าวเขากินอ่ะ ในผับแห่งหนึ่ง ก็อาศัยใช้ชีวิตอยู่กับเขา แล้วก็ คนคนนี้ก็ชวนผมเข้าวัดโดยที่วันที่ผมไปวัดนั้นนะผมยังมีกลิ่นละมุด เพิ่งตื่นงัวเงีย จากการดื่มเหล้าอยู่เลยครับวันนั้นก็เข้าวัดกันแล้วเราก็ได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมะจากหลวงพ่อ วันนั้นเลยวันเป็นวันที่แย่ที่สุดละไม่มีข้าวกิน ไม่มีเงินในบัญชี แถมเป็นหนี้ รถก็โดนยึดแถมต้องไปโปะหนี้เรื่องรถอะไรเงี้ยก็คือเหมือนมันเจอทางตันครับอาจารย์
ตอนนั้นพี่มีหนี้เท่าไหร่คะ
ก็เป็นล้านๆนะครับ เป็นล้าน แค่แสนนี่ก็เยอะแล้ว ถ้าเป็นหนี้แค่แสนหรือแค่หมื่นนี่ก็เยอะแล้ว เพราะว่ามันทางตันครับอาจารย์
แล้วพอ
แต่นี่เป็นล้านๆนะฮะเป็นล้าน
มันยิ่งตันยิ่งเครียดพี่ก็ยิ่งดื่มยิ่งดื่มยิ่งดื่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มีตังค์แล้วไปเอาเหล้าที่ไหนมาดื่มล่ะ
ก็เหล้าจากร้านนั่นแหละครับ เพราะมันเวียนหมุนอยู่ในร้านอยู่ตรงนั้น ถามว่าเงินเก็บมีไหมไม่มีครับ เงินมีก็ใช้ไปในแต่ละวัน
ผ่านวันเหล่านั้นมาทั้งหมดมานั่งสวยๆอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรคะ
ครับ ก็นี่แหละครับ มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรชวนกันเข้าวัด แล้วก็ หลวงพ่อที่ผมรู้จักครั้งแรกเลยก็คือหลวงพ่อทูลแล้วก็ พระอาจารย์วิชุนชื่อวิชุนนะครับ ท่านก็เทศน์พอผมไปถึงวัดท่านก็เทศน์อยู่2 ชั่วโมง เราก็น้ำตาตกเลย เทศน์ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ โดยที่ไม่เคยสนทนาและไม่เคยคุยกับท่านมาก่อนเลย
ท่านใจความที่ท่านเทศ
ครับ
พี่บอกต่อเป็นบุญเป็นกุศลได้ไหมคะ
ครับ ก็ท่านพูดถึงเรื่อง การประพฤติตัว แล้วก็เรื่องของ คนไม่มีศีล มันก็จะทำให้ชีวิตเราตกต่ำอะไรเงี้ยครับ ก็สอนเป็นวิทยาศาสตร์เลยครับอาจารย์ แล้วก็สอนเรื่องของเบื้องบน <laughs> อะไรเงี้ยครับ ความเชื่อนะครับ ท่านก็บอกว่า เขาส่งให้เราลงมาเป็นนักร้องเนี่ย บุญแค่ไหนแล้ว เกิดอยู่บนท้องไร่ท้องนา เกิดจากบ้านนอกก็ไม่ได้หล่อไม่ได้เสียงดี แต่มาร้องเพลงดีแล้วดัง แล้วมีเคย แล้วดังแล้วมีเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก สิ่งที่เราตกต่ำแย่ลงเพราะว่าเราไม่ได้รักษามัน ถ้าเรากลับไปรักษามันอีกทีหนึ่งจะกลับมาได้อีกนะ3 เดือนลองไปถือศีลดูอะไรเงี้ยครับ ณ เวลานั้นผมก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด เพราะว่าเราเป็นคนวิทยาศาสตร์อะแล้วเราก็กินเที่ยวดื่ม เราเป็นคนเป็นวัยรุ่นนะครับอาจารย์ก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด แต่นึกถึงหน้าแม่ขึ้นมา ลองกลับไปดูลองรักษาศีลดูเผื่อจะดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ พอกลับมากรุงเทพก็หักดิบเลยทุกอย่างเลยครับอาจารย์
โอ้พี่เก่งนะพี่ทำใจได้
ก็
แล้วทำไมไม่ทำก่อนหน้านี้ล่ะ
เลือกดู มันคิดไม่ได้ครับ มันไม่มีใครพาไป <laughs> ไม่มีทางไป
ต้องมีคนเปิดประตูใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะตอนนี้พี่เลิกดื่มเหล้าเด็ดขาดไหมคะคุณพี่
ก็เด็ดขาดแล้วครับ
บุหรี่ล่ะคะ
บุหรี่ก็หยุดตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
เหรอคะ
หยุดทุกอย่าง
อบายมุขอื่นๆล่ะคะ
ก็เลิกหมดครับอาจารย์
เหรอคะ
ครับผม
ค่ะโอเคอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดีใจค่ะมิน่าวันนี้นะคะเรียนคุยกับคุณพี่ปีสะเดิดเรียนว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆใครจะรู้คะคนที่แบบดูเป็นล็อกขนาดนี้นะคะ
ครับ
เพื่อชีวิตสักขนาดนี้แต่จิตใจก็เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมะนะคะเรียนถึงบอกไงคะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าดูคนและตัดสินคนแต่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกจิตใจของเขาอาจจะผ่องแผ้วนพคุณอย่างคุณพี่พีสะเดิดก็ได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอเป็นแฟนคลับตลอดไปนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับอาจารย์ ขอบพระคุณครับอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก